ครับนะขอบพระคุณมากจ้าขอบพระคุณทุกท่านด้วยนะครับนะถ้าพร้อมแล้วผมลุยเลย นะครับใครอยากได้ด่วนๆเอาไป 8,000 นะครับ 8,000 คำเดียว นะครับ ลังที่แล้วจบไป 7,200 ลังที่แล้วจบไป 7,200 100 user เพราะฉะนั้นรายการนี้มีกี่ลังครับเนี่ยพี่ไหหลำสวัสดีครับ เข้ามาเรื่อยๆนะฮะแต่ว่า ไม่รู้ว่าลังต่อไปจะกล้าไหมนะฮะพอพารามันขยับขึ้นเรื่อยๆอะพี่นะพารามันขยับขึ้นเรื่อยๆนะยกลังนะฮะ รายการนี้นะครับนะบอกไว้ก่อนนะครับ ด่วนเอา 8,000 ประมงเริ่มที่9เคาะละ100ครับ ประมงเริ่มที่9บาทเคาะละ100รายการนี้ครับลุยครับมา ชมจมูกหน่อยครับจมูกร้อยแน่นอนรับประกันครับ เลขโค้ด426ไปลุย99ท่านนะครับเคาะแรกบิดแรกลุยกันมาได้เลยนะครับเริ่ม9บาทเคาะลงท้าย0นะครับนะบิดละ100นะครับเริ่ม9 1,000พี่บีพีรพัฒน์ขอบพระคุณมากครับ มาแล้วไว้บิดแรก ผมลุยเนื้องอให้ก่อนเลยกลัวลูกค้ารอพี่ยุทธนาหวัดดีครับ 2,000 พี่วินัยมาแล้วว่ะมาแล้ว พี่นัทพอสนะครับ 1,500 ไม่ข้ามครับรายการนี้ 1,200 บอครับ 2,500 พี่บีพีรศักดิ์ครับ ใครรู้พาราโดดมาได้เลยนะครับใครรู้พาราโดดมาได้เลยเอาบิดละ100นะทุกท่านนะครับบิดขั้นต่ำ100 3,000 บอหอยมาแล้ว นะครับผมว่าสู้กันไปสู้กันมามันจะแพงกว่า นะมันจะแพงกว่าด่วนนะเนี่ยเอาไปเอามา เรื่องจริงนะครับ พี่โอกินตับโอ้โหชื่อไม่อยากอ่านสุดเลยเว้ย <laughs> ชื่อไม่อยากอ่านให้สุดเลยอ่ะ 3,000 บอพี่วินัยอ่ะรายการนี้ไปกันต่อครับ พี่ก้อยหวัดดีครับเข้ามาฝากขอจอขอใจให้น้องเจมส์ด้วยนะพี่ก้อยนะครับนะสวัสดีท่านทุกท่านนะครับสวัสดีพี่ไพวันด้วยทำไมพี่โดดดีออกดีดออก <laughs> พี่สนหวัดดีครับ 3,000 บอ 3,100 พี่บีเว้ย พี่บีผมว่าสู้กันไปกันมา เนี่ย มันจะแพงกว่า